สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดที่ 1.12 กันแล้วนะครับผมก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะครับก็คือในเรื่องของการคูณเศษส่วนนะครับแต่วันนี้จะแตกต่างจากแบบฝึกหัดที่แล้วก็คือว่าคราวที่แล้วเนาะมันจะเป็นจำนวนเต็มนะครับคูณกับเศษส่วนแต่สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเศษส่วนคูณกับเศษส่วน ซึ่งหลักการเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรครับก็คือ บนคูณบนล่างคูณล่างก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนั่นเองนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า เราควรที่จะมองหาตัวเลขที่มันสามารถมาตัดได้ใช่ไหมครับเพราะว่าการตัดทอนเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเลขเนี่ย มันลดลงแล้วมันก็ ง่ายขึ้นในการคูณนะครับ โอเคงั้นคราวนี้เราก็มาเริ่มกันเลยครับผมว่า ข้อ1เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับแอบมองดูแล้วนะครับปุ๊บเห็นไหม แค่ตัวแรกเนี่ย ครูเห็นอะไร ครูรู้เลยว่ามันตัดได้ เพราะว่า12ถ้าเราท่องสูตรคูณได้ใช่ไหม12 1เป็น12 12 2 24 12 3 36 12ตัดได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้นะ ดีไหมโอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกครูตัดก่อนเลยนะครับ12ตัดได้1 12 3 36คือ concept เรายังเหมือนเดิมนะครับก็คือเราเน้น ดูคลิปนี้เรียนคลิปนี้เพื่อให้เข้าใจนะครับส่วนวิธีทำที่เราจะต้องไปเขียนส่งครูเดี๋ยวน้องๆเอาไปเขียนเองให้มันเป็นระเบียบได้แต่ถ้าเรา ถึงจะเขียนเป็นระเบียบแต่ถ้าเราคิดไม่เป็นอ่ะมันก็คงไม่มีประโยชน์นะครับ สรุปนะครับเราเรียนให้เข้าใจนะครับ พอเข้าใจปุ๊บทำได้หมดแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคเมื่อกี้เราตัดไปแล้วนะครับข้างล่างเหลือเป็น3นะครับ3เอาไปตัดได้อีกไหม3ตัด45ได้ไหมตัดได้นะครับถามว่าทำไมตัดได้ล่ะ ก็45เนี่ยครับมันหาร3ได้3 1เป็น3นะครับ เหลือเศษ1ดึง5ลงมา3 5 15เห็นไหมครับ3ตัด45เนี่ยจะได้15นะครับตรงนี้ก็ตัดได้15 3ตัดก็เหลือ1นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เดี๋ยวจะงงนะเหลืออะไรบ้างเหลือตัวนี้เหลือ1เหลือ1ตัวนี้ เหลือ4ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เอาบนคูณบนล่างคูณล่างเลย1คูณ15ก็ได้15นะครับ1คูณ18ก็ได้18ยังตัดกันได้อีกไหม ตัดได้นะครับ เอาอะไรตัด เอา 3 ตัดได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า 3 หาร 15 ก็ได้ 5 3 หาร 18 ก็ได้ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วก็คือเศษ5ส่วน6เป็นคำตอบแล้ว เย้ เห็นไหมครับ โจทย์เขาทำมาอยากให้น้องๆได้ฝึกเรื่องการตัดทอนเลขเนี่ยครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นครูบอกเลยนะ ทุกข้อมันจะต้องตัดทอนกันแบบ เมามันน่ะ <laughs> รับรองได้ประสบการณ์แน่นอนนะครับ อ่ะมาดูข้อ2นะครับ ข้อ2แอบมองสิ อะไรน่าจะตัดกันได้ เอาคู่ไหนดี ตัวมันเดี่ยวๆเลยก็ได้จริงไหมครับ เพราะว่า ถ้ามันลงท้ายด้วย0กับลงท้ายด้วย5แสดงว่า5มันหารลงอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะไม่เชื่อลองท่องสูตรคูณดูสิ5 1เป็น5ลงท้ายด้วย5 5 2เป็น10 5 3 15เห็นไหม5 4 20มันก็จะลงท้ายด้วย0 5 0 5 0 5ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราตัดได้ไหมตัดได้ครับเอา5มาตัด5ตัด10ได้เท่าไหร่ลูก5ตัด10ได้2ใช่ไหม5ตัด25ล่ะ5คูณ5ได้25ก็เหลือตัดแล้วก็ได้5นะครับ ยังตัดได้อีกไหม ตัดได้เนาะเพราะว่า5ไปตัด35ได้ไหมตัดได้นะครับ5ตัด35ได้เท่าไหร่ ได้7ใช่ไหมเพราะว่า5คูณ7ได้35 5ตัดตรงนี้ก็เหลือ1นะครับ ยังมีอีกไหมที่ตัดได้ มีนะครับอ่ะครูเปลี่ยนสีนะ2ไง2ตัด28ได้ไหมครับตัดได้เพราะเป็นเลขคู่จริงไหมก็คือเอา2มาหาร2หาร28ก็ได้14นะครับทันไหม อ่ะไม่ทันครูตั้งให้ดู28นะครับหาร2 2 1เป็น2นะครับก็หมดพอดีใช่ไหมเหลือ0ดึง8ลงมา2 4เป็น8นะครับลบกันก็ได้0นะครับเห็นไหมตัดกันแล้วมันจะเหลือ14อ่ะ2ตัดได้14นะครับ2ตัดก็เหลือ1เพราะฉะนั้นคราวนี้เราเหลืออะไรบ้างเหลือ1เหลือ7เหลือ1เหลือ14นะครับ โอเค จริงๆมันตัดกันได้อีกนะ <laughs> เอาไม่เป็นไรดึงลงมาก่อน1คูณ7ได้7นะครับ เอาไปเขียนเป็นสีแดงซะงั้นเอาใหม่นะครับ1คูณ7ได้7นะครับ1คูณ14ก็ได้14นะครับ เห็นไหมตัดกันได้อีกใช้อะไรตัดครับก็แม่7ไง ใช่ไหมลูก7ตัดเหลือ1 7ตัดเหลือ2เพราะฉะนั้นได้คำตอบหรือยังได้คำตอบแล้วเป็นเศษ1ส่วน2เห็นไหมครับ มันกันเลยไหมตัดเลข สนุกออกจริงไหม ฝึกตัดคล่องๆนะลูก นะครับ เก็บทักษะไปแล้วจะมันมากเลย <laughs> อ่ะมาดูต่อข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 เนี่ยดูซิอะไรตัดกันได้มั่ง ติ๊กตอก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  ตริง สรุปไม่มีนะครับตัดไม่ได้ <laughs> ตัดไม่ได้เราทำไงครับ ก็บนคูณบนครับล่างคูณล่างนะครับ โอเค ตั้งเลยครับ16คูณ8นะครับ6 8 48นะครับ8คูณ1เป็น8บวก4เป็น12นะครับได้เท่ากับ128นะครับ9คูณ11ท่องแม่11เลยครับไม่ต้องท่องก็ได้เนาะเพราะว่าคูณกันเป็นอยู่แล้ว11คูณ9ก็ได้99นะครับ ได้99นะครับนี่ไงคราวนี้เราก็แค่ทำมาเป็นเศษเกินเอ้ยไม่ใช่ทำมาเป็นจำนวนคละนะครับเอา128ตั้งเลยครับหารด้วย99 99 1เป็น99นะครับลบกันนะครับอ่ะต้องยืมไหมต้องยืมนะครับยืมมาตัวมันก็จะเป็น18ข้างหน้าก็จะเหลือ1นะครับ18ลบออก9ก็เหลือ9นะครับ เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมตรงนี้เหลือ1กับเหลือ1ตรงนี้นะ9ลบ11ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้2นะครับ เห็นไหมสรุปเหลือเศษ29เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ1ใช่ไหมเป็นจำนวนเต็มเศษ29นะครับส่วนเท่าเดิมครับ99ได้คำตอบเรียบร้อยนะครับ ตอบแล้วนะครับนี่คือคำตอบ โอเคไปต่อเลยข้อ4นะครับ ข้อ4ปุ๊บแอบมองก่อน ตัดได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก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 ตริง ได้ไหมลูกได้เนาะเอา3 3ตรงไหนล่ะครูนี่ไง3ตัดตรงนี้3ตัดได้1นะครับ3ตัด21 3 7 21เห็นไหมครับ ได้แล้วมีอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะโอเคงั้นก็เอาบนคูณบนครับล่างคูณล่างนะครับ บนคูณบน5คูณ1ได้15 7คูณ7ได้49จบแล้วครับข้อนี้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำละนะครับตอบแล้วก็คือตอบนี่แหละ15เศษ49นะครับเป็นคำตอบอ้าวจบชีตแผ่นแรกแล้วไปดูซิแผ่นที่2มีอีกไหม ตามสูตรครับมีอีก2ข้อ งั้นเรามาลุยกันเลยอ่ะแอบมองก่อนตัดกันได้ไหม ลุยเลยครับข้อ5ติ๊กตอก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  ตริง เจอไหมครับ เจอเห็นไหมครับ11ตัดได้จริงไหม11ตัดได้1 11ตัด33ได้3นะครับ แล้วตัดได้อีกไหม ลองดูซิลองดูซิมีอีกไหม จริงๆมีนะครับ แต่ว่าน้องอาจจะ ไม่ค่อยชินนะครับ แต่ถามว่ามีตัวตัดได้ไหมมีครับ ก็คือคู่นี้นะครับ นี่คู่นี้ตัดกันได้ นะครับ ก็คือ 19 เนี่ย คูณ 4 มันจะได้ 76 นะครับอ่ะเดี๋ยวครูคูณให้ดู นะครับ คือมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับทำไปเยอะๆ เดี๋ยวเราจะมองออกนะครับ 76 หาร 19 เนี่ยมันจะได้ 4 นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครูคูณให้ดูนะครับ 19 คูณ 4 เนี่ยมันจะได้ 76 จริงไหม 9 4 3 16 ใส่ 3 ใส่ 6 ทด 3 4 1 เป็น 4 นะครับ ทด 3 เป็น 7 เห็นไหมครับ ได้ 76 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอา 19 เนี่ยตัด 76 ได้ จะได้เท่าไหร่ครับ จะได้ 4 จริงไหม 19 ตัด 19 ก็ได้ 1 เพราะฉะนั้นข้างบนเหลืออะไรครับ เหลือ 1 คูณ 1 ก็ได้ 1 ข้างล่างล่ะครับ 3 คูณ 4 ก็เป็น 12 ตอบแล้ว เห็นไหมครับ ไวไหม ไวมากเลย แล้วก็สนุกมากด้วยนะครับ ไปต่อกันข้อ 6 เลย เป็นข้อสุดท้ายแล้วสำหรับชีตนี้นะครับ อ่ะ ลองดู ตรงไหนตัดได้ ตริง ติ๊กตอก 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 ตริง ได้ตรงไหนเอ่ยนะครับ เห็นไหมคู่แรก ครูเห็นแล้วคู่แรกเนี่ยครับ นี่ 27 กับ 81 เอาอะไรตัดได้เอ่ย เอา 9 ตัดได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า 9 คูณ 3 เป็น 27 นะครับ 9 3 เป็น 27 9 ตัด 81 ก็คือ 9 9 81 นี่เห็นไหมลูก โอเคไหม โอเคนะครับ เอาอะไรหารได้อีกครับ แหมก็เห็นอยู่แล้วว่า 3 เนี่ยกับ 9 มันก็ยังตัดกันได้อีกจริงไหมครับ เพราะว่าเอา 3 ตัด 3 ตัดก็ได้ 1 3 ตัดก็ได้ 3 นะครับ โอเคไหมลูก โอเคนะครับ อ่ะ แล้วต่อไป ทำยังไงต่อดี เอาอะไรตัดกันได้อีก มีอีกไหม มีนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง ครูเปลี่ยนสีก่อน ฟึบ จริงๆคู่นี้ก็ตัดกันได้ครับ เอาอะไรตัดละครู <laughs> มันเอา 13 ตัดได้ครับผม อ่ะ อาจจะไม่เคยท่องสูตรคูณแม่ 13 กันนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับ 13เนี่ยมันหาร 65 เนี่ย อ่ะ ตั้งหารให้ดูนะครับ 13 หาร 65 เนี่ยมันจะได้เท่ากับ 5 นะครับ 13 คูณ 5 เนี่ยมันจะได้เท่ากับ 65 พอดี นะครับ อ่ะ ลองคูณก็ได้ 13 คูณสูงไปเอาใหม่ เอาตรงนี้แล้วกัน 13 คูณ 5 เนี่ยครับ 5 3 15 ใช่ไหมครับ ใส่ 5 ทด 1 5 1 เป็น 5 เป็น 6 เห็นไหมครับ 13 คูณ 5 เนี่ยจะได้ 65 เพราะฉะนั้นเราเอา 13 ไปตัด 65 เนี่ย ก็จะได้ 5 ฟืบ และเอา 13 เนี่ยไปตัด 143 ก็คือเอาไปหารนั่นเอง 143 ตั้งเลยครับ เอา 13 หาร 13 1 เป็น 13 นะครับ ก็เหลือเศษ 1 นะครับ ดึง 3 ลงมาก็เป็น 13 13 1 ก็เป็น 13 เห็นไหมครับ ได้ 0 พอดี เพราะฉะนั้นก็จะได้ 11 เห็นไหมลูก คราวนี้เหลืออะไรบ้าง เปลี่ยนสีหน่อย สีเขียวแล้วกัน ก็จะเหลือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่ะ บนคูณบนเลยนะครับ1คูณ11 ก็ได้ 11 ล่างคูณล่าง 5คูณ3 ก็เป็น 15 นะครับ เสร็จแล้วครับ ได้คำตอบเรียบร้อย 11 เศษ 11 ส่วน 15 เป็นคำตอบนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเราคล่องเรื่องสูตรคูณเนี่ยครับ เราจะทำเรื่องเศษส่วนได้อย่างแบบมือฉมังอะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในแบบฝึกหัดถัดไปนะครับ ก็สวัสดีนะครับ